จากนี้ไปพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปพิพิธภัณฑ์ของวัดปากน้ำภาษีเจริญจะไม่ได้เห็นรถโบราณของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จอดแสดงอยู่ที่นั่นแล้วนะครับวันนี้ทีมทนายความส่งรถให้กรมสอบสวนคดีพิเศษและเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับคนที่ประกอบรถคันนี้ครับ นายสุรพงษ์สิทธิกรทนายความผู้รับมอบอำนาจจากพระมหาศาสนมุนีหรือหลวงพี่แป๊ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญและเลขานุการสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช นำรถเบนซ์ทะเบียนขอไข่มม้า99กรุงเทพมหานครส่งให้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พร้อมขอให้ดำเนินคดีกับผู้ขาย รถเบนซ์ทะเบียนขอไข่มม้า99กรุงเทพมหานครต่อมาเปลี่ยนเป็นเลขทะเบียนงองูคอควาย1560กรุงเทพมหานครมีชื่อสมเด็จช่วงเป็นผู้ครอบครอง DSI อยู่ระหว่างการเชิญสมเด็จช่วงชี้แจงภายในสัปดาห์นี้ พันตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากรผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการคดีพิเศษภาคซึ่งเป็นผู้รับมอบรถบอกว่า DSI จะรับรถไว้ดูแลแต่ว่าการตรวจสอบคงไม่ต้องดำเนินการแล้วเพราะตรวจสอบและแถลงผลชัดเจนแล้วว่าเป็นรถจดประกอบผิดกฎหมาย นายสุรพงษ์เปิดเผยว่าการดำเนินการในฐานะตัวแทนของหลวงพี่แป๊ะโดยต้องการส่งมอบรถที่ซื้อมาจากนายวิชาญรัฐปานะให้ DSI ตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ขายเพราะหลวงพี่แป๊ะเป็นเพียงผู้ซื้อและไม่รู้ว่าเป็นรถผิดกฎหมาย ส่วนประเด็นที่มีรถที่มีชื่อสมเด็จช่วงเป็นผู้ครอบครองปัจจุบันสมเด็จช่วงได้คืนรถโดยโอนลอยมาให้กับหลวงพี่แป๊ะที่เป็นผู้บริจาคมาหลายวันแล้วแต่ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองได้เพราะ DSI ระงับการทำธุรกรรม ขณะที่การเข้าให้ปากคำของสมเด็จช่วงตามที่ DSI ทำหนังสือขอนัดหมายคงไม่สามารถให้ปากคำได้เพราะ DSI ยังไม่เคยแจ้งข้อกล่าวหาครับ